วันนี้เรามาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับการคมนาคมในแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษกันนะคะเด็กๆ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 37 เลยค่ะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประ แล้วฝึกอ่านคำศัพท์ ว่าแต่คำศัพท์มีคำว่าอะไรบ้างนะ เด็กๆได้ฝึกอ่านหรือยังเอ่ย ต่อหน้าที่ 38 กันเลยนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประ แล้วโยงเส้นจับคู่คำกับภาพให้ถูกต้องเลยค่ะ ทบทวนด้วยการฝึกอ่านให้ผู้ปกครองฟังด้วยนะคะ ต่อไปหน้าที่ 39 ค่ะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประ แล้วโยงเส้นจับคู่คำกับภาพให้ถูกต้องค่ะ ในแต่ละคำมีพยัญชนะมาให้เด็กๆตัวเดียว ให้เด็กๆเติมพยัญชนะ ให้เป็นคำให้สมบูรณ์แบบด้วยนะคะ เด็กๆจะได้อ่านได้ไงคะ ทบทวนด้วยการฝึกอ่านซ้ำๆนะคะเด็กๆ แล้วเรามาทบทวนแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษกันอีกนะคะ